อย่าลืมกดติดตามช่องนัทคิว เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Free Fire นะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับพบกับผมกับรายการ God Gamer C นะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับนะก็นะครับนะสำหรับเอ่อคลิปวันนี้นะครับนะก็นะครับนะผมก็จะมาเอ่อแจกนะครับส่วนของได้เทมโค้ดนะครับเป็นหน้าโค้ดสกินปืนนะครับนะแล้วก็เป็นหน้าโค้ดนะครับนะเป็นหน้าโค้ดตัวละครเป็นด้านวูวาร์ปนะครับนะเป็นตัวละครนะครับนะเป็นเอ่อตัวละครชายมีผมประมาณสีฟ้าเหลืองๆนะครับใส่ชุดประมาณสีเหลืองนะครับก็จะอยู่ใน ดี แท็ก นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันเป็นกิจกรรมประมาณไหนนะครับเออมันมีในนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีประกาศนะครับนี่เลยผมเจอแล้วอ้าวกดเข้าไปไม่ได้ เนี่ยเห็นทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นมูวาร์ปนะครับเป็นรับสิทธิพิเศษจาก Free Fire นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจ ดี แท็ก นะครับหรือว่าเออพร้อมเล่น Free Fire ฟรีไม่อั้นเลยนะครับนะหนึ่งเอ่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบห้าสิงหานะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นแพ็คนะครับแพ็คเสริมของเอ่อ ดี แท็ก เขานะครับก็จะเป็นแบบ X กันนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือทำด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ Free Fire กับ ดี แท็ก นี่ก็คืออยู่กันมานานมากแล้วนะครับนะครับผมนะก็ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครมูวาฟนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทักษะของเขานะครับว่าเป็นทักษะของตัวอะไรนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าเอ่อเข้าไปดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับนะสำหรับมูวาฟอันนี้อ่าแล้วก็มีตัวมาใหม่ด้วยนะครับเออเป็นมูวาฟอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครติดตัวเมื่อมีนะครับนะผู้ชมอยู่นะครับหรือว่าสังหารได้เนี่ยจะได้รับเอ่อสังหาร สังหารอะไรเนี่ย เสียหายนะครับนะจากการยิงหัวลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือใครที่เอ่อเมื่อเมื่อผู้ชมเนี่ยหรือว่าสังหารจะได้รับเอ่อการยิงหัวลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดถึง ยี่สิบห้า และนะครับจะยิงตัวศัตรูเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ถึงสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาง่ายๆสำหรับสายนี้ก็จะเป็นตัวที่อัดตัวนะครับนะเวลายิงหัวก็จะเบานะที่ผมจำไม่ผิดนะครับก็สำหรับสายวกที่เป็นอัดตัวผมก็แนะนำเลยนะครับนะประมาณนี้ก็จะเป็นเอ่อประมาณนี้สตรีมเมอร์นักแข่งอีสปอร์ตชื่อดังเลยนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้เลยสำหรับมูวาบเนี่ยครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับนะแล้วก็นะครับนะเป็นส่วนด้านตัวละครใหม่ตะกี้ผมเห็นแวบๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เออนี่เลยนะครับเป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเป็นหน้าคูนะครับมันคือตัวอะไรสะกดรอยนะครับนะก็จะเป็นเอ่อคู่ยอดยอดนักสืบนะครับก็จะเป็นแสดงตำแหน่งศัตรูนะครับในระยะสามสิบเมตรที่ยืนอยู่เป็นเวลาห้าวินะครับ cooldown สิบวิโอ้โห เอ่อถ้าเล่นทีมสี่ก็คือเหมือนว่าเราจะสามารถดูด้วยนะครับสำหรับเพื่อนมีหนึ่งตัวก็เพื่อนสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้ครูคือแบบ น่าจะเป็นตาทิพย์นะดูซิมีแว่นด้วยมีแว่นแบบตาหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสามารถมองเห็นศัตรูได้นะครับ อันนี้คือโกงมากเลยนะครับนะก็เป็นระยะ สามสิบ เมตรเลยนะคนดูนะก็ถือว่าโกงสุดๆไปเลยสำหรับตัวละครนี้ก็เดี๋ยวถ้ามันมานะครับนะเดี๋ยวผมก็จะซื้อเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆ อันนี้ย้ำเลยว่าโกงสุดๆเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มูวาร์ปมันก็คือโกงเหมือนกันแหละเนี่ยครับแล้วก็จากกิจกรรมคลิปในวันนี้ที่ผมจะมาอัปเดตหรือว่ารีวิวกิจกรรมในคลิปในวันนี้ก็จะมีเบซาทาลมร้อนก็จะเป็นกิจกรรมนำโทเค็นนะครับนะเป็นเหรียญแฟชั่นสามารถแลกนะครับเป็นเซต Original Summer แล้วก็นะครับเซต Sweet Summer แล้วก็เซต Summer Beat แล้วก็เซตกล้ามเจปูนะครับแล้วก็เป็นหัวฮัตบอยแล้วก็เป็นเอ่อทรงผมนักเก็ตนะครับแล้วก็นะครับนะกล้ามเจปูแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงสนาชิบะนะครับเป็นหน้า skin แล้วก็เป็นชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆเลย ก็จะมีทางด้านสุ่ม แล้วก็เป็นสเตฟฟี่แล้วก็นะครับเป็นเอ่อวิศวกรของ เขาเรียกตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นของโมคูแล้วก็เป็นก้าแล้วก็เป็นแม็กซิมนะครับ แล้วก็เเขาเรียกว่าเป็นตัวสัมภาระต่างๆ เลยแต่กิจกรรมนี้ก็จะเหลือกิจกรรมอีก เก้า ปีนะครับนะระยะเวลาก็นานมากเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขียนผิดหรือเปล่าหรือว่าเอาจริงๆนะครับ ก็สกิจกรรมนี้ก็มีวันที่สามจนถึงวันที่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้มีระยะเวลา สองพันยี่สิบ จนถึงวันที่ สองพันยี่สิบเก้า ก็ถือว่านานมากเลยนะคนดูนะก็ถ้าใครเออรู้ว่า GM เขียนผิดหรือว่า เออไม่ผิดเนี่ยสามารถโหวตตรงคอมเมนต์ได้นะครับ ก็คือสามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าเออจริงหรือเปล่านะครับว่า เก้า ปีเนี่ยก็คือมันนานมากเลยนะคนดูนะก็ เกมปิดผมว่าไม่น่าปิดหรอกเพราะว่าเออคนเล่นเกมเนี้ยคือมันเยอะมากนะครับ เหมือนเออ พี บี ตอนนั้น พี บี คือเล่นแบบเยอะสุดๆก็คือไม่ปิดนะครับนะแล้วก็ค่อยมาปิดอีกทีคือแบบคนแบบเล่นน้อยๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นคือคนเล่นน้อยนะครับ ก็เซิร์ฟน่าจะไปปรับปรุงอัปเดตเพิ่มนะครับ แล้วก็เปิดเซิร์ฟอีกครั้งตอนนี้ก็สามารถเล่นอยู่แต่ไม่ค่อยเสถียรนักเท่าไหร่สำหรับ พี บี นะก็เป็นพอแบนนะครับนะก็เอ่อ Free Fire ก็นานนะผมว่านานเลยนะครับ เพราะว่าคนเล่นเนี่ยคือเยอะมากนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับ พี บี ผมไม่แน่ใจว่าทั่วประเทศหรือเปล่านะครับสำหรับ Free Fire เนี่ยคือทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็บราซิลอะไรก็ก็เล่นนะครับนะสำหรับ Free Fire นะครับ แล้วก็กิจกรรม เอฟ เอ ดี สาม นะครับเป็นกิจกรรม Green Rapper Box สามารถนะครับแลกเป็นด้านเซตนะครับโลโลคินนะครับแล้วก็เป็นด้านชุดนะครับคุมแพนด้าก็จะเป็นแพนด้านะครับแล้วก็นะครับนะเป็นด้านปีศาจแห่งฝันร้ายนะครับนะแล้วก็นะครับสุดเทคโนก็จะมีทั้งเซตเลยนะครับนะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เป็นด้านกางเกง แล้วก็เป็นด้านรองเท้านะครับนะแล้วก็นะครับสามสิบโทเค็นแรกเป็นด้านคาร์บอนสปีดนะครับแล้วก็นะครับนะเทคโนนะครับนะเทคโนหญิงก็เป็นเสื้อนะครับนะเป็นเออเสื้อเทคโนแล้วก็กางเกงเทคโนอันนี้ก็จะเป็นในในโตสปอร์ตนะครับเป็นกางเกงที่ใส่แบบพวกเออ bar one หรือว่าอะไรใส่การสำหรับไอ้พวกเล่นตัวผู้หญิงนะครับก็มันเออเท่นะครับแล้วก็สำหรับเออรองเท้าเนี่ยก็คือเท่นะครับเป็นพวกไนกี้นะครับเทคโนผู้หญิงอะไรประมาณนี้ก็ในตัว running นี่คือแบบเท่เกินนะครับแล้วก็เป็นพวกชิ้นส่วนความทรงจำนะครับแล้วก็ตัวสัมภาระนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับกิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรม F A T T C จากกิจกรรมนี้นะครับแนะนำนะครับ Orange Rapper Box เป็นในด้านส่วนของกิจกรรมเอ่อเป็น F A T T C นะครับสามารถแลกนะครับเป็นเซต Smooth Light นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับสามารถแลกเป็นเซต Step Up นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยโทเค็นแลกเป็นทางด้านเซต Royal Queen แล้วก็แปดสิบอันนะครับสามารถเล่นผู้นำเต้นนะครับนะแล้วก็นะครับห้าสิบอันสามารถแลกเป็นวันหยุดสุดร้อนหรือว่าบีซ่านะครับแล้วก็ห้าสิบอันแลกเป็นชุดนะครับทัดดาวแล้วก็สามสิบอันแลกเป็นล็อกวิญญาณนะครับนะเป็นวิกฤตคนข้างก็จะเป็นตั้งรับไอเทมกับเอ่อสมรภูมินะครับนะวันสิ้นโลกก็จะเริ่มแต่วันที่สามกรกฎาคมจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับนะก็จะเป็นสีแรมเพจนะครับนะก็จะเป็นด้านหัวหัวขาวนะครับแล้วก็เป็นหน้าชุดสีเขียวแล้วก็เป็นหน้าเอ่อเป็นหน้าชิบะนะครับสตินชิบะนะครับนะเป็นหน้าภูเขาไฟเวจีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับนะล็อกเอ่อล็อกกระสุนนะครับนะเก้าเพชรก็คือกดหนึ่งครั้งนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็ถ้าใครนะครับอยากให้ผมกดสุ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ไปด้วยนะครับโอเคนะครับนะสามารถนะครับใครอยากได้ก็ติดตามช่องสำรองพี่ไว้ตรงเอ่อใต้ล่างคลิปนอนนี้นะครับนะก็คือหรือต้นคลิปนี้เลยก็จะเป็นช่องนัทคิวเอฟนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการแจกไอเทมโค้ดแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆนะครับเข้าใครอยากได้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผมก็จะให้สิทธิ์ไปเลยนะครับนะจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะมากกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรมล็อกวิกฤตคนข้างเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีตั้งแต่เก้าเพชรนะครับแล้วก็เออเยอะแยะมากมายเลยจากกิจกรรมนี้นะครับก็เก้าเพชรสี่เก้าเก้าเก้าอะไรประมาณนี้นะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับนะก็คือใครอยากให้ผมสุ่มก็อย่าลืมเม้นบอกได้นะครับว่าสุ่มเลยหรือว่าไม่สุ่มนะครับนะเดี๋ยวผมกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมนะครับน้ำแบตนะครับแรมเพจนะครับเป็นด้านเริ่มแต่วันที่สี่จนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับนะจนถึงวันที่ตีสามห้าสิบเก้านาทีหรือว่าตีสี่นะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นในหมวดทะเลทรายนะครับก็จะเป็นเออเขาเรียกว่า ช่วยกันแบบยิงกันยิงกันแบบฆ่าศัตรูเออฝ่ายสมมติมีสองฝ่ายฝ่ายแดงกับฝ่ายฟ้านะครับฝ่ายฟ้าล่อไปหนึ่งร้อยก็จะชนะนะครับประมาณนี้ก็กิจกรรมก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ใน map เนี่ย map rank หรือ map โหมดธรรมดาผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเออมันจะมีดวงตะวันนะครับนะก็คือเรากดใช้แล้วก็มันจะเต้นให้เองเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่เต้นเนี่ยคือหัวเราจะหลุดนะครับเพราะว่ามันยืนนิ่งนะครับคือแบบนานมากผมก็มันสามารถรับเป็นในด้านโทเค็นนะครับสีสีทองนี้นะครับก็จะเป็นโทเค็นนะก็จะเป็นโทเค็นนี้เลยผมพาไปดูนะครับ ไหนเอ่ย อันนี้ก็จะเป็น ยู เอ็ม พี ด้วยนะสำหรับคนดูนะครับอันนี้ในกล่องนะครับ stack คือจะไม่เหมือนกับเอ่อในที่เราสุ่มได้อันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอเปิดไปเลยปั๊บ ไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันกิจกรรมสายฟรีนะครับเล่นจบ map แล้วก็ได้มานะครับเป็นโทเค็นอันนี้เลยนะคนดูนะก็จะเป็นโทเค็นสีทองนะครับก็จะเป็นไอดวงตะวันนั้นนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนว่าโทเค็นอยู่ไหนนะครับ มันอยู่ไหนเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่ในกิจกรรมนะครับเพราะว่าในนี้คือมันไม่มีนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะแล้วก็นะครับประมาณนี้จากกิจกรรมนะครับโอเคนะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าแคน เอส เค นะครับนะก็นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอส เค น้ำหน้าแบบนี้นะครับนี่ก็คือมีคนเปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยผมก็จะกดรับอย่างนี้ถ้าสำหรับใครที่ไม่เปลี่ยนชื่อก็จะพลาดนะครับตอนนี้นะครับขาดสมาชิกอีกหนึ่งคนเท่านั้นสำหรับใครที่อยากเข้า ก็ เอส เค นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็นะครับนะสำหรับใครที่เข้า clan มาแล้วแล้วเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็จะเตะออกนะครับ เอส เค นานเลยนะครับ โอเคสำหรับใครเข้านะครับ ก็ add นะสำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาจบไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม